ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของลูก เวลานี้ ลูกอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ด้วยหัวใจที่แตกสลาย และสิ้นหวัง ลูกขอมอบความเจ็บปวด และความทุกข์ทั้งสิ้นไว้กับพระองค์ เพราะพระสัญญาของพระเจ้าได้บอกว่า พระองค์จะทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ และทรงพันผูกบาดแผลของเขา ลูกขอน้อมรับความจริงว่า ในทุกฤดูกาล มีความงดงามซ่อนอยู่เสมอ แม้ในห้วงเวลาแห่งความเจ็บปวดอย่างที่สุด ขอพระเจ้าสร้างลูกขึ้นใหม่ จากความเจ็บปวดที่ลูกเผชิญ ใจที่แตกสลายในวันนี้ จะกลายเป็นภาชนะแห่งพระคุณ ให้ลูกเป็นผู้ที่เข้าใจผู้อื่น ด้วยความรักและใจเมตตา ให้ลูกปลอบโยนผู้อื่น เหมือนที่ทรงปลอบประโลมใจของลูก พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงกระทำให้ทุกสิ่งมีเป้าหมายของมัน เมื่อพระเจ้ามีจุดประสงค์ในทุกสิ่ง การแตกสลายที่เกิดขึ้นกับลูกในวันนี้ จึงมีเป้าหมาย มีจุดประสงค์ที่ดีสำหรับอนาคตของลูกอย่างแน่นอน พระเจ้าที่รัก พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทำให้ทุกสิ่งเป็นสิ่งใหม่ วันนี้ลูกขอนำใจที่แตกสลาย มาแลกความงดงามของพระองค์ ขอทรงเปลี่ยนน้ำตาให้เป็นเสียงหัวเราะ เปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นความชื่นชมยินดี เปลี่ยนปัญหาให้เป็นพระพร เปลี่ยนรอยร้าวให้เป็นการคืนดี เปลี่ยนการแตกสลายให้เป็นชีวิตใหม่ พระเยซูคือต้นกำเนิดชีวิตใหม่ฝ่ายวิญญาณของลูก ขอพระองค์ทรงใช้ประสบการณ์แห่งความเจ็บปวดนี้ เพื่อเป็นความหวังและเยียวยาแก่ผู้ที่กำลังแตกสลายด้วย เพราะพระองค์คือพระเจ้าผู้ทรงกระทำทุกสิ่งได้ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการแบ่งปันในสิ่งที่พระเจ้าได้ตอบคำอธิษฐาน โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง